เอาละผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะ บดนะผมบด ผมพอบดเสร็จปุ๊บเราก็จะไป เตรียมรถลาดยางย้ายรถลาดยางมานะผมคลิปนี้เราบดก่อนนะผมบดก่อน นะผมเดี๋ยวไปย้ายรถลาดยาง เดี๋ยวบดเสร็จค่อยไปย้ายเอานะผมเดี๋ยวบดเสร็จค่อยไปย้ายเอานะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้บดไปก่อนนะบดอัดครับผม บดอัดให้มันเสร็จนะครับ โอเคบดไปเลยบดไปเลยนะผมบดไปเลย <coughs> กำลังจะมืดนี่หว่ากำลังจะมืดนี่หว่า มันกำลังจะมืดหรือกำลังจะเช้าเนี่ยทุกคน น่าจะกำลังจะเช้านะเนี่ย <laughs> กำลังจะมืดบ้าบออะไร เขาเปิดไฟอยู่นะ ผมก็บดไปเรื่อยๆผมนะบดไปเรื่อยๆนะปื้อเดี๋ยวบดเสร็จจะไปเอาเตรียมรถลาดยางครับผมนะแล้วก็ลาดยางกันในคลิปหน้าแล้วกันนะผม ก็สำหรับงานบดยางมะตอยผมจะไม่บดให้ดูนะผมจะไม่มีการบดให้ดูนะลาดยางเสร็จก็เดี๋ยวไปลุยงานใหม่เลยนะผม เดี๋ยวไปลุยงานใหม่เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นงานอะไรก็ ติดตามดูอีกทีนะผม <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอางานอะไรดีเนี่ย มาดู เอาดับไม่ใช่ โอ้เหนื่อยอะไรวะ วิ่ง มาแค่นี้ยังเหนื่อยเลย โอ้ถอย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 โอเคครับผมถอยไป ถอยไปถอยไปนะผม ถอยไปถอยไปชิวๆสบายๆผมนะครับชิวๆสบายๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรมากมายครับผม ไปครับถอยไปครับผม วืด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 ถอยมาถอยมาวืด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 ถอยมาถอยมา อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยอย่างนั้นแหละโอเคครับผม โอเคนะผมโอ้โห โอ้โหขึ้นไม่ได้เลยว่ะทุกคน โอ้ดูเห็นไหมสองรอบเสร็จครับผมนะสองรอบเสร็จโอ้ขยับดีขยับดีอ๋อเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าติดเนี่ย โอเคไม่ติดครับผมเพราะว่ารถบดมันขยับได้อยู่แล้วผมรถบดขยับได้อยู่แล้วนะ ก็ไม่เป็นไรผมนะ ไป บดไปเรื่อยๆครับผมนะ แมวโอเคเปิดไฟหน่อยละกันแมวบดไปเรื่อยๆครับผมนะ สองคันล่ำเลยครับผมสองคันล่ำเลยนะครับนี่ สองคันล่ำกันเลยช่วยกันไปนะช่วยกันไปโอ้โห ผมว่าเราวิ่งกลับก็น่าจะเสร็จนะเนี่ย <laughs> วิ่งกลับน่าจะเสร็จนะผมเอ้ยหรือเปล่าวะไม่หรอกมั้ง ไม่หรอกมั้ง โอเคนะผม ก็เดี๋ยวบดเสร็จก็เดี๋ยวบดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปเอารถลาดยางครับผมเดี๋ยวไปย้ายรถลาดยางนะครับ นะผม เอามาคันเดียวพอนะเดี๋ยวเจ้าแคทมาเลยเดี๋ยวเจ้าแคทมาเลยแล้วกันนะผม โอเคเสร็จเรียบร้อยผมนะครับเสร็จเรียบร้อยเราไม่ได้บดอีกแล้วโอเค เดี๋ยวไปย้ายรถลาดยางกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะก็ รถมันเต็มอ่ะเดี๋ยวเข้าบ้านเลยแล้วกันเนาะนะครับผม เดี๋ยวเตรียมรถลาดยางอะไรให้เรียบร้อยครับผมนะ ครับผมเรามาดูกันเปลี่ยนแปลงกันบ้างว่าจะเปลี่ยนแปลงมัน ในแนวทางทิศทางไหนนะครับผมก็นี่ครับผมรถเราเอ้า โอ้โหอันนี้มันไม่ใช่รถลากอ๋อนี่มันรถดำรถดำไอ้ที่บักเลยนะ บักไอ้ซื้ออะไรวะบักซื้อไม่ได้ครับผมบักซื้อไม่ได้กดข้ามแม่งเลย ไปผมเดี๋ยวเราไปที่เมืองหนึ่งกันเลยครับไป ไปกันเลยผม ไปย้ายรถบดครับผมนะไอ้ย้ายรถลาดยางนะผมรถลาดยางนะครับผมไป จดจวดครับผมนะซิ่งซิ่งจวดจวดครับผมจวดจวดซิ่งซิ่งนะครับเอ้า โอ้ยจะชนทำไมเนี่ย โอเคครับไปเรื่อยๆครับผมนะ โอ้โหไปเรื่อยๆโอ้โหมืดมากเอ้า ผมก็นึกว่ามันจะสว่างมันจะมืดนี่หว่า เออว่ะ ก็นึกว่ามันจะสว่างว่ะอะไรวะ โอเคครับมาย้ายเอารถบดแล้วก็รถใส่ยางมะตอยนะผมก็แล้วก็ไปที่หน้างานกันเลยครับผมนะ นี่ก็ไม่ได้แดกครับผมไม่ได้แดกฮ่าฮ่าไม่ได้แดก ไม่ได้กินผมหรอกครับผมอ๋อ ใช่ไม่ได้แดกไม่ได้กินครับผมไม่ได้กินผมหรอกนะผม เย้ยโอเค แล้วก็กดซื้อผมนะเอาเอ้ยไม่ใช่กดซื้อดิเอารถลาดยางออกมา เอาเกเดอร์เข้าไปนะผมเอารถลาดยางคันนี้ผมนะ วันนี้เราจะใช้เจ้าแคทครับผมนะในการลาดยางในครั้งนี้ผมแล้วก็รถยางรถใส่ยางมะตอยผมนะ ผมรถใส่ยางมะตอยโอเค สำหรับ สำหรับงานบดเราจะไม่มีนะผมสำหรับงานบดนะผม เพราะว่าเราบดบ่อยแล้วนะผมขอข้ามไปเลยแล้วกันเนาะนะผม ก็เดี๋ยวลาดยางเสร็จในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะลุยงานใหม่เลยแล้วกันนะผมแล้วมันจะเลี้ยวไปทำไมเนี่ยเอ้ยเนาะ หัวร้อนกับหางตัวนี้มากเลยถ้าใช้หางสีฟ้าได้ผมใช้แล้วไม่ใช้มันหรอก นะผมหางไอ้บ้าบอเนี่ยโอเค ไปแล้วขึ้นเทรลเลอร์แล้วผม คันนี้มันจะใหญ่กว่าเพื่อนนะผม คันนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะปื้อโอเค โอเคเวลาล็อกจะอยู่ด้านหลังนะผมเวลาล็อกจะอยู่ด้านหลังนะครับ <coughs> ไปขึ้นไป เพราะว่าคันใหญ่น้องก็ต้องอยู่ด้านหลังผมปึ้งนี่เวลาล็อกจะอยู่ด้านหลังครับ สามารถบรรทุก ไม่ได้นะบรรทุกได้แค่หนึ่งคันครับผมนะบรรทุกได้แค่หนึ่งคันแล้วก็รถบดได้ผมนะบรรทุกรถบดได้แต่ว่า จะเอารถลาดยางไปด้วยกันไปไม่ได้ผมนะไปไม่ได้นะครับ ได้ไปไหนไปดูไม่ยังไม่เคยลอง <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้หรอมั้งผมรู้สึกว่าผมเคยทำแล้วมั้งนะผมใช่หรือเปล่าวะ เคยทำหรือเปล่าวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ ไปผมนะจุดตัวครับผมนะครับ <coughs> จดจวดก่อนนะครับจดจวดซิงซิงจดจวดไปครับผมซิงซิงจดจวดนะผมจดจวดซิงซิงนะครับผม โอเคนะผมฟ้าโอเคยื้อโอ้โห ยื้อจะดิฟทำไมเนี่ยลูกพี่โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะคลิปนี้จะย้ายมาเฉยๆนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาทำการลาดกันนะผม นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะถอยเข้าไปเลยแล้วกันเนาะนะครับ โอเคผมจะถอยเข้าไปครับ ถอยเข้าไปเลย ขี้เกียจไปกลับรถตรงนู้น กลับรถยากครับผมนะกลับรถยากนะครับรถ ไอหัวลากบ้าบอยมันกลับรถยาก มันก็เลี้ยวยากด้วยผมเลี้ยวยากด้วยไอเป็นเพราะหัวลากนะทุกคนเป็นเพราะหัวลากนะไม่ใช่เป็นเพราะรถเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาซื้อยางมะตอยกันดีกว่าเราอาจได้กี่นาทีแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อยางมะตอยกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาลาดกันนะครับ โอเคไป เดี๋ยวขี่รถไปด้วยกันเลยนี่แหละนะผม ขี่รถเล่นครับผมชมวิวไปเรื่อยๆครับไป เรามาดูกันว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับผม <laughs> มาดูกันว่าจะเจออะไรกันบ้างนะครับปื๊ดโอ้โหเหยียบ80 80 86โอ้โหโดนไปเท่าไหร่400ครับผมแม่เศษเสี้ยวครับเศษเสี้ยวนะเศษเสี้ยวเอาไปเถอะ400อ่ะ โอ้โหโอ้โหโคตรซิ่งอ่ะทุกคน รถคันนี้โคตรซิ่งอ่ะไม่เราไม่สะบัดด้วยนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยว่ะ โอเคผมยาวไปผมนะ ยาวไปครับยาวไป โอเคผมจะเลี้ยวซอยนี้ผมแบบไม่ต้องผ่อนเลย โอ้ผ่อนต้องผ่อน <laughs> ไม่ผ่อนไม่ได้ผมเดี๋ยวหลุดโค้งนะผม โอ้ไปผมนะ ซิงซิงจะตรวจครับผมนะ โอเคเรียบร้อยถึงเรียบร้อยผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเช้าพอดีว่ะทุกคน มาดูกันว่ามันจะสั่งได้หรือเปล่านะอีโอ้โหดำปื้ดเลย รอยเลี้ยวนี่ดำปื้ดเลยนะครับ แหมโอเคครับเรียบร้อยผมก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยขับกลับนะผมโอเคผม ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนครับสวัสดีครับผม